ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
พายุก่อตัวพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศในวันนี้และในอีก สิบ วันล่วงหน้า ลักษณะของฝนบริเวณประเทศไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนจนถึง ห้า กรกฎาคม พื้นที่ไหนจะมีฝนเพิ่มขึ้น และพื้นที่ไหนจะมีฝนลดลง และนะครับ จากที่มีการเผยแพร่ในด้านของข้อมูล จากสื่อสังคมออนไลน์นะครับ ในหลายๆช่องนะครับ ว่าจะมีการก่อตัวของพายุ ที่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก หรือบริเวณทะเลจีนใต้ด้านตะวันออกนะครับ ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ ซึ่งนะครับในขณะนี้เริ่มมีกระแสลมหมุนเกิดขึ้นแล้วนะครับ และเริ่มมีการรวมกลุ่มกันของเมฆและฝน รวมถึงการดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเอง ซึ่งนะครับในระยะต่อไปคาดว่าจะมีการพัฒนาตัวขึ้นจากหย่อมฝนธรรมดาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง หลังจากก่อตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ก็จะมีการพัฒนาตัวขึ้น คาดว่าจะมีการพัฒนาตัวขึ้นนะครับ เป็นพายุดีเปรสชัน รวมถึงพายุโซนร้อนในระยะต่อไป ขอให้จับตาในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลูกนี้นะครับ ซึ่งในขณะนี้อยู่บริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ยังไม่ก่อตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับในขณะนี้ จึงยังไม่มีชื่อให้เรียกขานกันนะครับ โดยนะครับคาดว่าจะเริ่มก่อตัวขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในด้านของการก่อตัวขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ จะก่อตัวขึ้นหลังจากที่ในด้านของกลุ่มฝนเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ทางตอนบน และจะเคลื่อนตัวลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันตก หรือบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ ทะเลจีนใต้ทางตอนกลางเยื้องตอนบน แอล เก้าเก้าห้า ซึ่งนะครับในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ อยู่บริเวณด้านตะวันออกของประเทศไทยนะครับ หรือบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางเยื้องตอนบน มีทิศทางการเคลื่อนตัว หลังจากเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศฟิลิปปินส์ทางตอนบนแล้วนะครับ จะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ โดยจะมีทิศทางการเคลื่อนตัวทางทิศเหนือ และจะมุ่งหน้าทางด้านตะวันออกของเกาะไหหลำ และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศจีนทางตอนใต้ต่อไปนะครับ ซึ่งในด้านของพายุลูกนี้ คาดว่าจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรงนะครับ แต่จะมีผลกระทบโดยทางอ้อม ซึ่งจะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้น ซึ่งจะทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น บริเวณประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงบริเวณภาคใต้ ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับ ตั้งแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ จนถึงในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า จะทำให้มีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้น ทางภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้ในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งนะครับในขณะนี้หลายคนก็คงสงสัยว่าทำไมในด้านของตัวพายุ จากการคาดการณ์จึงไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยโดยตรง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับ เส้นทางของร่องมรสุมที่พาดผ่านที่จะพัดนำในด้านของตัวพายุเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยนั้น เราจะเห็นได้ว่านะครับในช่วงนี้ร่องมรสุมได้เลื่อนขึ้นไปพาดผ่านประเทศจีนทางตอนใต้ รวมถึงเวียดนามทางตอนบน และลาวทางตอนบนในบางพื้นที่ ดังนั้นนะครับในด้านของตัวพายุที่ก่อตัวก็จะเคลื่อนตัวตามแนวของร่องมรสุม หรือเคลื่อนตัว ที่จะพยายามเข้าสู่ร่องมรสุมนะครับ จึงทำให้ในด้านของตัวพายุ มีโอกาสน้อยมากที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย ทั้งในเดือนมิถุนายน และในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ หรือเดือนหน้า เนื่องจากนะครับในช่วงนี้ในด้านของลมระดับบนเพิ่งเปลี่ยนทิศทางนะครับเป็นกระแสลมฝ่ายตะวันออก ซึ่งนะครับในด้านของการที่จะนำพาในด้านของตัวพายุเข้าสู่ประเทศไทยนั้น ลมตะวันออกในระดับบนจะเคลื่อนตัวอย่างแน่ทิศนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับลมระดับบนเพิ่งเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกนะครับ จึงทำให้ระบบลมยังมีความแปรปรวนอยู่นะครับ บวกกับร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านจีนทางตอนใต้ เวียดนามทางตอนบน และลาวทางตอนบน จึงทำให้ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำ พายุดีเปรสชันหรือพายุโซนร้อนที่คาดว่าจะก่อตัวในช่วงปลายเดือนนี้ ยี่สิบแปด มิถุนายน จนถึงในช่วงต้นเดือนหน้า มีโอกาสที่จะเคลื่อนตัวออกห่างประเทศไทยนะครับ และเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศจีนทางตอนใต้ ดังนั้นนะครับประเทศไทยของเราจะได้รับผลกระทบเพียงทางอ้อมเท่านั้น คือจะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้น ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้ ส่วนนะครับในด้านของการก่อตัว ของพายุในช่วงของเดือนสิงหาคมจนถึงกันยายน คาดว่าในปีนี้จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยจำนวนสองลูก โดยจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทยตามลำดับนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับ จากรูปแบบของการเดินทางของพายุหมุนเขตร้อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย โดยนะครับจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเข้าสู่ภาคเหนือในระยะต่อไป โดยนะครับเราจะเห็นได้ว่าโอกาสที่จะเคลื่อนเข้านะครับ จะเป็นในช่วงของเดือนสิงหาคมจนถึงกันยายนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ซึ่งนะครับ เราจะเห็นได้ว่าลักษณะของการเคลื่อนตัวเข้าจะเคลื่อนตัวเข้าตามแนวร่องมรสุม จากแผนภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับเป็นการจัดทำรูปแบบของการเดินทางของพายุหมุนเขตร้อนที่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในเดือนสิงหาคมและในเดือนของกันยายนในด้านของเดือนสิงหาคมมีโอกาสสูงที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย ตามแนวลูกศรนะครับสีแดง ส่วนนะครับโอกาสรองลงมาที่จะเคลื่อนตัวเข้า จะเน้นไปทางตอนบนๆนะครับลาวตอนบนรวมถึงบริเวณภาคเหนือทางตอนบน ส่วนในช่วงของเดือนกันยายนในช่วงแรกของเดือนนะครับ โอกาสสูงที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่อีสานทางตอนบนและภาคเหนือทางตอนบนส่วนโอกาสรองลงมานะครับมีโอกาสเคลื่อนตัวเข้าสู่ลาวทางตอนบน และภาคเหนือทางตอนบน ส่วนครึ่งหลังของเดือนกันยายนนะครับมีโอกาสเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคอีสานทางตอนล่างสูง และนะครับเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคกลาง ส่วนนะครับ โอกาสรองลงมามีโอกาสเคลื่อนตัวเข้าสู่อีสานทางตอนบนและภาคเหนือทางตอนล่าง ตามลำดับของตามแนวของร่องมรสุมที่จะเคลื่อนตัวเข้าตามแต่ละเดือนนะครับซึ่งแอดมินได้นำเอาแผนภาพมาให้ชมกันนะครับในวันนี้ หากมีใครสงสัยต้องการสอบถามข้อมูลสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในด้านของฝนในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเช็คสภาพฝนในวันนี้และในอีกสิบวันล่วงหน้ากันนะครับซึ่งนะครับฝนที่จะตกในวันนี้ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น จะตกมากขึ้นนะครับประมาณ สี่สิบ จนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในทุกภาคนะครับ เน้นการตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ จากลมบนนะครับที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุม ส่วนทิศทางของฝนนะครับจะเคลื่อนตัวจากทางด้านทิศใต้ และตะวันออกเฉียงใต้ เคลื่อนเข้าสู่บริเวณทิศเหนือ และทิศตะวันตกเฉียงเหนือต่อไปนะครับ ซึ่งจะทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับในวันนี้ ส่วนลักษณะของฝนที่ตกนะครับส่วนมาก ก็จะตกหนักตกนานตกแช่ในบริเวณที่ตกบางพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงก็ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองกันนะครับ เนื่องจากฝนเคลื่อนตัวช้าในบางพื้นที่ในวันนี้ โดยลักษณะของฝนที่ตกเมื่อวานนี้นะครับลักษณะของการกระจายตัวของกลุ่มฝนเริ่มเพิ่มมากขึ้นแล้วในบางพื้นที่ทั้งบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ภาคอีสานกรุงเทพมหานครปริมณฑล และภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเช่นกันนะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมในขณะนี้ความกดอากาศที่ระดับต่างๆซึ่งนะครับจะปรากฏว่าเมฆฝนยังคงปกคลุมในบางพื้นที่ของอีสานทางตอนบน ภาคอีสาน ส่วนความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมเวียดนามทางตอนบน ส่วนลมระดับล่างนะครับยังเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมแต่มีกำลังอ่อนนะครับลมระดับกลางๆมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมนะครับเหมือนที่แอดมินเกริ่นไปแล้วนะครับจากมหาสมุทรแปซิฟิกที่จะพัดนำเอาฝนพัดนำเอาลมพัดนำเอาเมฆเข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนเนื่องจากนะครับความร้อนปะทะกับความชื้น จึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นส่วนนะครับ ยี่สิบหก จนถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนในวันนี้ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับประเทศไทยของเราจะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางพื้นที่บริเวณภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ของด้านรับลมมรสุมนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ไว้ด้วยส่วนคลื่นลมจะค่อยๆมีกำลังอ่อนนะครับหลังจากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนจนถึง ห้า กรกฎาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ บวกกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบนมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนแต่ไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าประเทศไทยนะครับแต่ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นจากอิทธิพลทางอ้อมดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คสภาพอากาศรวมถึงสภาพฝนของประเทศไทยทางตอนบนของเรานะครับในวันนี้รวมถึงบริเวณภาคใต้พื้นที่ไหนจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและพื้นที่ไหนจะมีฝนลดลงกันบ้างโดยพื้นที่ฝนประเทศไทยทางตอนบนในวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ จนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับและจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ประปรายนะครับทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ ซึ่งนะครับอุณหภูมิสูงสุดประเทศไทยทางตอนบน จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง จนถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนประเทศไทยทางตอนล่างนะครับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ จนถึง สามสิบหก องศาเซลเซียสโดยพื้นที่ฝนวันนี้ของประเทศไทยทางตอนบนและภาคใต้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือเหนือตอนล่างนะครับอีสานกลางตะวันออก ประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักบางพื้นที่พยากรณ์อากาศพื้นที่ของบริเวณภาคเหนือในวันนี้จะมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ จะมีฝนเข้ามา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคกลาง จะมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐม อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักในบางเขตบางพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ในวันนี้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนกระบี่ลงไปนะครับ ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร โดยสรุปนะครับ ยี่สิบหก จนถึง ยี่สิบแปด มิถุนายน ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ บริเวณประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงบริเวณภาคใต้ จากนั้น ยี่สิบเก้า มิถุนายน จนถึง ห้า กรกฎาคม ในช่วงนี้จะมีพายุก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน ซึ่งจะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้น จะทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ